ต้นเงาะปลูกใหม่นะครับ ระหว่างดินร่วนปนหินนะครับ แล้วก็ดินทรายล้วนนะครับ แล้วก็ ดิน ร่วนปนทราย นะครับ ลักษณะไหนที่ต้นเงาะชอบนะครับ ร่วนปนหินนะครับ แตกยอดดี แตกยอดไวนะครับ15 วันก็แตกยอดแล้วนะครับ ดินทรายล้วนนะครับ ผ่านไป 22-23 วันนะครับ ยอดยังไม่มานะครับเพิ่งจะเริ่มเห็นตายอดออกมานิดนึง สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สวัสดีชาวสวนทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเจอกันช่วง สายๆนะครับของ วันที่1นะครับ วันนี้เป็นวันหวยออกนะครับ หลายท่านนะครับตั้งตารอคอยนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้จะพาท่านมาดูความแตกต่างนะครับ ระหว่างต้น ที่ปลูก นะครับ ลักษณะของดินที่ต้นเงาะเขาจะชอบนะครับ เนี่ยอันนี้ผมให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ อันนี้เป็นต้นที่ปลูกในดินลูกรัง นะครับ ดินลูกรังในที่นี้ก็คือดินร่วนนะครับ ปนลูกรังเห็นไหมครับเนี่ยจะเป็นหินลูกรังนะครับ ข้างล่างก็จะ เป็นลูกรังที่ถมขึ้นมานะครับ หินลูกรังแบบนี้นะครับ อันนี้อายุของต้นเนี่ยนะครับ ก็ นะครับอยู่ที่ 23 วันนะครับ ยังไม่ถึงเดือนนะครับ ตอนที่ซื้อมาเนี่ยยอดยังไม่ออกนะครับ ยอดยังไม่แทงเลยนะครับ ตอนนี้ก็นี่ฮะยอดออกไปประมาณสัก เกือบ1 ฟุตแล้วนะครับ ถือว่าขยายเร็วมากนะครับสำหรับยอดใหม่นะครับ อันนี้เป็นยอดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ที่แตกออกมานะครับ อันนี้คือดิน ร่วนนะครับปนลูกรังนะครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เปรียบเทียบดูนะครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ เอาไป คิด ดูนะครับว่าจะปลูกในลักษณะดินแบบไหน แล้วก็ควรจะปรับปรุงดินแบบไหนนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับ ต้นนี้ นะครับ ก็อายุเท่ากันนะครับ เป็น ต้นเงาะนะครับ แหล่ง พันธุ์ต้นเดียวกัน ซื้อมาพร้อมกัน แล้วก็ลงดินเวลาเดียวกันนะครับ ต้นนี้นะครับจะปลูกอยู่ เป็นดินทรายนะครับ ผมจะปลูก เอาไว้นะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ดูนะครับ ความแตกต่าง การใส่ปุ๋ยรองก้นหลุมใส่เหมือนกันนะครับ กับต้นที่ เป็นดินลูกรังนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นดินทรายนะครับไม่มี ลูกรังนะครับเป็นดินทรายล้วนนะครับแต่ข้างล่างนี่ก็จะใส่ปุ๋ยหมักใส่อะไรเหมือนกัน สังเกตดูลักษณะยอดนะครับ ยังไม่แตกออกมานะครับ ยังไม่แตกออกมา นะครับออกมาก็จะเพิ่งจะเริ่มออกมานิดนึงเห็นไหมครับ เนื่องจากว่าดินทรายเนี่ยนะครับเวลาลดน้ำนะครับน้ำก็จะอยู่ข้างบน นะครับน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะไหลซึมผ่านทรายเนี่ยได้ยากนะครับ แล้วอีกอย่างเนี่ยนะครับ เวลาเราลดน้ำผ่านไปเนี่ยครับเนี่ยเขาจะแน่น นะฮะเห็นไหมครับ เป็นดินทราย ก็จะแน่นนะครับ มันจะไม่เหมือนดินผสมหินถ้าดินผสมหินเนี่ยเขาจะ มีช่องนะครับ สลับให้น้ำซึมผ่านได้ง่ายนะครับ นี่ฮะ ดังนั้นในการปลูกต้นเงาะนะครับ ก็ แนะนำนะครับปลูกได้ทุกดินเลยฮะแต่ว่า เราต้องหา ปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมัก มาใส่บริเวณให้เป็นหลุมกว้างนิดนึงสำหรับเป็นหลุมดินทรายนะครับ ให้ต้นเขาโตใหญ่เต็มที่ นะครับเขาถึงจะสามารถขยายได้เร็วขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราเอาต้นเล็กแบบนี้มาปลูกนะครับแล้วทำหลุมเล็กๆนะครับก็จะทำให้ยอดกับรากเนี่ยขยายได้ช้านะครับ ช้ากว่าดินที่ เป็น ดินร่วนปนหินนะครับ อันนี้จะมาเปรียบเทียบให้ท่านดูใน2ลักษณะนะครับนี่ครับ ต้นพันธุ์ซื้อมาจากแหล่งเดียวกันนะครับแล้วก็ เป็นต้นพันธุ์ลงเงาะโรงเรียนนาสารนะครับ ของผมเนี่ยเน้นนะครับจะเป็นเงาะนะครับที่สั่งมา จากสุราษฎร์ธานีนะครับทุกท่านก็ สามารถ สั่งได้นะครับตาม เว็บไซต์นะครับต่างๆก็มีนะครับทุกวันนี้ก็มีขายทั่วไปแล้วครับ นี่ครับอันนี้เป็น โซนของดินทรายนะครับ แล้วก็มาอีกเนินหนึ่งนะครับ เนินนี้นะครับก็จะเป็นดินร่วนนะครับ ปนดินทรายนะครับ นี่ครับต้นปลูกเหมือนกันนะครับเป็นดินร่วนปนดินทราย ก็จะมียอดแทงออกมานะครับยอดแทงออกมาค่อนข้างที่จะ พอสมควรอยู่แต่ว่าก็ยังถือว่าไม่เยอะนะครับ ไม่เหมือนดิน ร่วนปนหินนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นดินร่วนปนทรายนะครับ หลุมนี้นะครับก็จะเอาดินร่วนเนี่ยนะครับ มาผสมคลุกเคล้า นะครับ แล้วก็มาปลูกใหม่ ทั้งหมดเลย นะครับโดยที่ไม่ได้เอา ดินทรายบริเวณที่ขุดเนี่ยนะครับมากบนะครับเอาเป็นดินใหม่มากบ นี่นะครับ อันนี้เป็นข้อแตกต่างนะครับ เดี๋ยวทีนี้ไปดู ต้นที่เป็นหิน นะครับ เป็นดินร่วนปนหินนะครับ นี่ครับโซนนี้จะเป็นดินร่วนปนหินทั้งหมดเลยนะครับ ให้ทุกท่านเนี่ยนะครับ ดูยอดนะครับ การขยายของยอด หลุมพวกนี้นะครับ เวลารดน้ำเนี่ยนะครับเขาจะ น้ำจะซึมผ่านได้ง่ายนะครับ รดแป๊บเดียวนะครับ น้ำก็จะซึมผ่านลงไปแห้งนะครับ ลักษณะแบบนี้ต้นเงาะชอบนะครับ นี่ครับไม่ใช่ต้นเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นกล้วยนะครับ ปลูก เอาไว้เป็นพี่เลี้ยงในยามหน้าแล้งนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นยอดใหม่ทั้งหมดนะครับ ที่เกิดขึ้น นี่ครับ เพียง 22 วันนะครับ อันนี้ก็เป็นดินร่วนปนหินนะครับ เนี่ยดินร่วนปนหินเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าขยายเร็วนะครับ เนี่ยครับโซนบริเวณนี้อาจจะเป็น ดินร่วนปนหินนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยยอด มีทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ เปรียบเทียบ นะครับ แล้วก็นำไปปรับใช้นะครับ ระหว่างดินร่วนปนหินนะครับ แล้วก็ดิน ทรายล้วนนะครับ แล้วก็ดินร่วนปนทราย นะครับ ที่สวนเนี่ยจะมีอยู่ 3 ลักษณะนะครับ ซึ่ง ปลูกแล้วก็ค่อยๆปรับไปนะครับ ส่วนดินทรายเนี่ยนะครับ ดินทรายร่วนเนี่ยนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะพาท่านเนี่ย นะครับ แก้ดินทราย นะครับ ให้กลับมาเป็นดินร่วนนะครับ ให้มันระบายน้ำได้ดีขึ้น นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากท่านกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ